เรียบร้อยพันห้าพันห้าพี่ว่าไง
ผมบอกให้ใช้ไอเก้า
เท่าไหร่วะ โอ้ดูดิ
อุ้ยมันเยอะมันเยอะขนาดนั้นน่ะอุ้ย
แม่งเป็นพระอาทิตย์เลยโอ้เก้าร้อย
เก้าร้อย เก้าร้อยบง
เวอร์จัด
เก้าร้อยเก้าเก้า
เวอร์จัดเก้าเก้าแปด
อยากจะทำให้มันได้สักห้าหกร้อยอ่ะ
เฮรอน
เอาสักพันหนึ่งนะ
สนุกเลย ที่หกตัว
เปิด
พูดแล้วก็คิดถึงลีลอยลีลอยแจ้ง
สี่ร้อย
ผมมามันโกงโกงตรงที่มันทะลุ
กิน
ดี วาย ซี
ไม่อยากเล่นมังกร
รักตัว
ซื้อนี่ ซื้อก็ได้ อู้จะได้ อุ้ยแม่มังกรมาอีกแล้ว ห้า turn เลย
ไม่ ไม่สองเธอก็เสร็จแล้ว
สอง turn จะเสร็จยังไงวะ บ้าบอ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสี่นะสองเทิร์น
มันใช้สิบแปดเนี่ย
ตัวยังไม่เต็มบอร์ดเลย
มันจะ turn ละเจ็ดได้ไง
ก็ยังไม่เต็ม
มันมันจะเจ็ดได้ยังไงอ่ะอันนี้หนึ่งอ่ะหนึ่งทีสองทีอ่ะ
ออก
เนี่ยสามที สี่ที สี่ทีก็กี่ turn สี่ turn อย่างน้อย
ไม่ รับได้ตัวเรายังไม่ครบไงต้องตัว summon อ่ะ summon ห้าตัว
เราจะ อืม คือถ้ามันไม่เสร็จ turn ห้าหรือ turn หกอ่ะมันช้า ช้าแบบช้าไป ช้าไปมากนะ up tier ไม่เอาอะ โอ้โอ มังกรอยู่ไหน ซื้ออันนี้ได้ triple ซื้ออันนี้ได้แท็ก
พี่แล้วพอพี่ จบแล้ว
เอาเลยนะ
แท็กครับ
แท็กโอ้โห มันกระจิตลิดอะ
ฟ้าก็บอกแล้วสองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกสิบแล้วมีอะไร
เราเราได้ triple ไงอันเนี้ยอันนี้ได้ triple ไง
กว่าจะได้สองคืน
ได้ summon นะได้ triple ไง เฮ้ย เฟสเสร็จปะ
อาจ ติดเสียบพอดีเธอหน้า
ก็ เออ แต่ว่าจะตายจะตายเอา โดนสิบสามหรือสิบสี่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ แท็กมาแล้ว เท่ากับว่า up tier ไม่ได้อย่างเงี้ย ทำไมมันไม่มีมังกรแบบดีๆมาให้ตัว
ได้เลย
ไป แม่ อยากอยากจะได้มังกร ไม่ได้อยากจะได้แม่มังกร หรือ
อัพเพื่อห้าก็ได้ เอามังกรมังกรวิญญาณห้า
มันจะแตกไงมันจะแตกเอาไง ตอนเนี้ย
ได้แล้วเลย โดนอีกครั้งก็ ไม่มีอะไรเลยอะ
ไอ้นี่ก็เข้มแข็งอยู่นะ สำหรับเทิร์นหก
เพราะพี่ที่กันหมด
เฮ้ย มันตบมันตบตัวตีให้ด้วย ต้องการแบบมังกร มังกร tier หนึ่งก็ได้ ไม่ไหวแล้ว ปวดใจ ปวดใจ tier สองที่เป็น ดี วาย คิว ก็ดี ตัว tier ห้า ไอ้นี่ก็ขยันมาจัง ไอ้นี่ก็ดีเป็น turn effect อู้
อะไร
โตนจบแล้วมันจบแล้ว จบแล้วได้ซินสโตน
The likes of you will not survive here.
มันก็ขโมยสองใบนี้ให้เราไง เราจะเอาโจรสลัดมาทำไมวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยละ มึงคิดเท่าไหร่วะนะ สามสิบสอง ตัวโคตรใหญ่เลยครับพี่ครับ ปืนละครับ อัพ tier ขึ้นไปหา Master of Reality ก็น่าจะ จี จี แล้วปะ
เขาทำอ่ะตัวสีทองสามตัวตัวละแปดร้อยครับ
เตะเรา
ปล่อยจอยอ่ะ อะไรนะอะไรคีย์บอร์ดเลยนะ
ปล่อยจอยไงแล้วก็ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์เล่น
อ๋อ ปล่อยจอยใช้คีย์บอร์ด
I wouldn't be caught
ไปจดด้วยนะครับ
เฮ้ย มังกรเนี่ยเหรอบึ้มบึ้มอย่างเงี้ย มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหมครับ
เอฟเอครับพันหนึ่ง อะไรวะนะ
ขอที่ดีกว่านี้ ขอที่ดีกว่านี้ ไอ้นี่อ่ะ ซื้อมาทำอะไร
power ใหม่ไหมครับ
เออก็น่าจะดีนะ แต่เงินไม่พอไง
ดูทรง
ให้มันขโมยเอา จะให้มันขโมยเอา ขโมยนี่กับขโมยนี่ใช่ไหม แล้วก็เราก็ลง
แล้วก็ดึงเอาอะแล้วก็ดึงเอาได้ไหม เราขโมย
อ๋อเราให้มันไอ้นี่ขึ้นไปไหมอ่ะ มันก็อาจจะดึงไอ้นี่กับไอ้นี่ให้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ก็ช่างมัน
หนึ่งในล้าน
ดึงไอ้หนึ่งหนึ่งในสองเลยห้าสิบห้าสิบ โอ้โห
มันต้องมึงสเปลแบบตึงๆแบบเท่
เฮ้ยตัวใหญ่แต่เลือดเราเยอะมากเลยนะ เลือดเราเยอะมากเลยนะ
ๆเราสบายอยู่แล้วอะ
นายไหวเหรอเราเลือดเยอะนะ
บวกกันไม่ถึง
เออเออเราเลือดเยอะนะนาย
เฮ้ยมอยร่าด้วยเหรอ
หมายว่ามาแล้ว
อ่ะอ่ะมอยร่าอ่ะมอยร่า
เราต้อง ต้องหาไอ้ Master อออู้ของ
เลือดสิบสี่เป็นเรื่องที่แบบ
ขายนี่
แย่สุด
จิมไอ้นี่ เรียนนี้โลพาวเวอร์อู้อู้ อู้บัดดี้
ๆแพนด้า
บัดดี้ อะไรดีบัดดี้ไหมบัดดี้
รอครับ
แพนด้า
ถูกจบแล้ว
บัดดี้ดีมันต้องเอาบัดดี้ดี
แพนด้าก็ได้วัน
ต้องเอาบัดดี้ดี
คอนเทนต์มันต้องการนะเมื่อกี้ผมบอกเลย
ไม่ใช่ใจน้องแพนด้าซะแล้ว
บัดดี้มันแปมได้ไงมันแปมได้
ไงแล้วเราขโมยมอยล่ามันไง
เฮ้ยนี่มังกรเหมือนกันโอ้เลเซอร์กอดีอันเทม ดีออนเทมหาไอ้นี่ดีกว่า Master of Reality อ่ะ ไอ้นี่กันวะ Master of Reality ไอ้นี่อ่ะ Enter Effect
เอ้ย มอยล่ามาหรือเปล่า
อ๋อไอเนี่ยเหรอ <laughs> ยากเลยนะ ถ้าได้ก็ดีนะ อยากได้ Enter Effect อ่ะมันจะได้แบบบึ้มอย่างเงี้ย แล้วก็ขโมย นี่ไอ้นี่ก็ไปเลย แบบเจ็ดแปดล้านก็ขึ้นไปเลย
ร้อยห้า
ดูนะมันจะเท่าไหร่ ร้อยสาม
ร้อยห้าสิบ
อุ้ย
คูณสามก็ต้องร้อยเจ็ดสิบ
น้อยไป น้อยไป
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อย
สิบไหมแปดสิบร้อยเจ็ดสิบไหม
ไม่ถึง
เจ็ด
<laughs> ไม่น่าถึง
สิบเอ็ดด้วยค่ะ
โอ้
แปดสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อย ร้อยเจ็ดห้า
เจ็ดสิบ
เอาเรื่อง
แปดสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ด
เฮ้ยเทติส เทติส นั่นแหละโอ้ยได้อันเทม ดีอันเทม เนี่ยเออมึงตบเทติสนี้ดิ ได้แล้ว เนี่ยถ้าได้ Master of Reality นะ สบายแล้วนะเพื่อน ได้ยินไหม ได้ยินไหม อ่าตายไปแล้วหนึ่ง
จาม
หัวคืนละร้อยอ่ะถ้าเมื่อกี้อ่ะก็มีอ่ะ
บัดดี้อ่ะจิมบัดดี้ อู้มังกรอู้ quest อู้ quest หรือมังกร
เวสกระทองฟรี
quest หรือมังกร quest เนาะ
ก่อน tier ห้าก่อน tier หก
quest
อ๋อ tier หกเลยไหม
ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่ quest quest อ่ะ quest spell เจ็ดใบอ่ะ elemental มังกรอ่ะ increase stat อ่ะ turn เดียวมันก็เสร็จแล้ว <laughs>
ใช่ไหมล่ะเด้ง
อ่า อ่ะ
บอมบัม
ไอ้นี่ก็อาจจะ turn เดียวเสร็จนะเรามีนี่แล้ว ใช้ turn นี้เลยดีกว่า เอามาใช้ turn นี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย elemental ไม่มันลุ้นไป เดี๋ยวมันจะลุ้นไป อีกตัวหนึ่งก็เสร็จแล้วปะ Master of Reality
My quest begins here.
เราจะอัพบ้าน
อัพบ้านอัพบ้าน ขายนี่ทิ้ง Master of Reality
บอกว่า
Master of Reality มันเลือกนาย
เดี๋ยวเรียกมันมามันเขิน
นั่น
โอ้ ไอ้นี่ไหมอะผิดไหมอะ
มันติด มันติด ได้สองได้สามเหรอ สองเผ่า
Untamed Master Master of Reality โยนโยนโล่อะ โยน
เรียกมันมามันเขินมันหาไม่เจอแล้วเนี่ย
สองร้อยสามสิบจบเทิร์น
ขายใครดีวะ
แต่แค่นี้
ขาย
เจ็บปะครับ
รักนะ
เพราะว่าอยากจะได้ไอ้ ดี วาย คิว ให้นี่มันจะได้ดูปลอดภัย เรียบร้อยใสใส อุ้ยแต่มันมี แฟนมันมีอืมอยากได้
เขาเราเตรียมพร้อมแล้วอ่ะเขาเราไปต่อ
เอออยากได้อ่ะเอาแบ่งเอามาแบ่งหน่อยสิ
เอามาแบ่ง
เออ แชร์ market หน่อย ออก market share นิดนึง เนี่ยสองร้อยห้าสิบห้า โคตร
เนี่ยเราขโมยเขาแล้วเราก็ได้ undead อ่ะ
เลือดนั่งโคตรเยอะเลย เราจะเอาอะไรไปขโมยเขาก่อน
อืม
หาแบรนด์นะหาแบรนด์ ก็ได้แบรนด์หูเหลืองหูเหลือง
หา Master of Reality ก่อน
เออ ไอเบนนั่นด้วย ต้นสาย
เรียกเสียงดังเขินหมดแล้วเนี่ย
ยิน อู้
อืม
ขายนี่
โอ้ของดี
ลงนี่
อืม
ใช้นี่ นี่ไป มา เปลี่ยน hero power เนี่ย ขาย ขายไป อุ้ยมาอีกตัวแล้ว
ไป ได้อีกตัวหนึง ขายแค่เรลิตี้เลยแล้วเนี่ย เด้งแบบเบิ่ม
เออมาเถอะเพื่อนมาเถอะทุกคนรออยู่ ทุกคนให้อภัยแล้วมาเถอะ
My quest begins here.
ที่บ้านให้ไปแล้ว
You will not survive.
ทุกคนให้อภัยแล้ว
Where's your ticket on?
แม่มังกรอีกตัวอย่างเงี้ย
อุ้ย
บับกล้วยอย่างเงี้ย
ไปเต็มมือ
เออกล้วยเต็มมือ แม่มังกรอีกตัวอย่างเงี้ย มันจะใหญ่แค่ไหนวะ
ติดสามร้อยนะ
เรลิตี้ต้องมา กลวยพร้อมแล้วเรลิตี้อยู่ไหน มันก็ refresh ไปเยอะมากแล้วนะผมว่า
ไม่มา
มาก
ตกที่ไม่เห็นว่าเขาก็เล่นเหมือนกันเขาตัวละหกร้อย
ด้วย มาแล้ว
นี่ไงล่ะ
มาแล้ว
Good morning ครับ
เชฟเชฟอะไรเชฟ
กล้วย
ฟ้าวฟ้าวเร็วกว่านี้จานเร็วกว่านี้
อืม
เร็วกว่า
อืมเร็วกว่านี้
มันเป็นเอเชียมันเป็นเอเชียยังไงก็ทัน
เร็วกว่านี้
ผมเชื่อขาดแล้ว
เร็วกว่านี้ตบกู
อุ้ยทันปะ
คือมันเป็นเอเชียมันทันอยู่แล้วอะ
ทันไหมไม่ไม่มีอะไรเด้งคืนใช่ไหมไม่มีอะไรเด้งคืนใช่ไหม
คือถ้าเป็น เอ็นเอยังไง เอ็น เอยังไงก็ไม่ทัน ดูดูดูนี่ดูนี่
ร้อยอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
อี
โอ้ค้าง
พี่
อี
อุ้ยอุ้ยห้าร้อยปะเมื่อกี้แวบ
ร้อยป่ะ
สองร้อย
สี่
เอา
ๆยัง
ร้อย
สี่ร้อย
ยังสี่ร้อย
เทิร์นเดียวอะ อีเหี้ย
เกินไปพี่ชาย
ไอ้นี่ฟาร์มมาตั้งแต่ต้นเกมไอ้นี่ turn เดียว
ไอ้นี่เดียว
คนละเรื่องกันเลย อืม ใหญ่อะไอ้นี่ก็ใหญ่นะไอ้นี่ก็สองร้อยอยู่ อิ่มเลยแม่มังกรสองตัวอยู่เลย
จ๋า
หา Enter Effect อีกใบหนึ่งนะอืม พอแล้ว สบายแล้ว ไอ้เนี่ย
ต่อไป เก้าร้อยอย่างเงี้ยสเปลชิลอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องหาไอ้นี่อ่ะดิ เมื่อกี้มันได้กล้วยไงมันก็เลยได้เยอะ รอบนี้จะไม่มีกล้วย
อืม มาอีกใบ
ไม่มีกล้วยก็จะลำบาก โอ้
<laughs>
เฟกเจ้าค่ะ
Where's your ticket, hon?
Refresh Go เงี้ยเหรอ refresh ฟรี Dark Moon Flight เอาทองสองใบ
โอ้
เอาลดราคาก็ได้ เอา steal minion อัพทีเอาทอง
ดูสกิลมีเนียนทั้งบอร์ดอะไรเงี้ย
It can be hard to let 'em go, but there's always a coin in it for you.
นี่ไงแบน วานนะ
เหมาเหมาร้าน
เหมาเหมา
ครับ
โอ้โหแล้วเธอนี้จะเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โหแล้วตัวสลัดฟรีนี่ก็มาจังเลย
อุ้ย
นี่ไงตัว
เราต้องจบไอเวนนี้ให้ได้ คือแบรนด์มันไม่มีที่ให้อยู่เลย
ใช่ เรารักแม่มังกรมากกว่า
เราจะทำทุกอย่างเอ้ยแบนแบนเบสซิ่งมาเราจะทำทุกอย่าง จะทำทุกทาง มีโลพาวเวอร์ใหม่อ่ะ ไม่เอานะ ไม่ทันเถิดนี้ไหม ไม่เอา
เป้าลงจานเป้าลงเดี๋ยวไม่ทัน
สี่ร้อยเป็นพันสอง
ว่าอะไร
สี่ร้อยสามสิบเป็น
ไหน
เป็น
เจ็ดร้อยแปดร้อย
ค้างค้างเกมค้าง
เรียบร้อยพันห้าพันห้าพี่ว่าไง
ผมบอกให้ใช้ไอเก้า
เท่าไหร่วะ โอ้ดูดิ
อุ้ยมันเยอะมันเยอะขนาดนั้นน่ะอุ้ย
แม่งเป็นพระอาทิตย์เลยโอ้เก้าร้อย
เก้าร้อย เก้าร้อยบง
เวอร์จัด
เก้าร้อยเก้าเก้า
เวอร์จัดเก้าเก้าแปด
โอ้
เก้าฮะ
แล้วไอ้ตัวนั้นเพิ่งมาเ
เลข
คือเกมแม่ง
อาค้า
เออเกมแม่งไม่ไหวอ่ะค้างไปเลย
ไม่
ค้างไปเลยไวคิว
โลก
ชิว
น่าจะได้แค่นี้แล้วแหละเพราะว่า
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ปั๊มแล้วตอนนี้ไม่ปั๊มแล้ว
ทองไม่มีแล้ว ตอนนี้จนแล้ว
อืม
โอ้ยเกมแม่งค้างโอ้เอ็นเทอร์เฟก ยี่สิบอ่ะบัฟใครอ่ะไอ้นี่เอ็นเทอร์เฟกอ่ะ ขายนี่ กด Hero Power ขายนี่ขายนี่ขายนี่โอเคได้ อ่าไม่เอา เดี๋ยวมันจะ golden ไอ้นี่ถ้ามัน golden ไอ้นี่แตก
หลังหาย
นี่ซื้อนี่ ค้างโอ้โหแบบขนาดเอเชียแม่งยังหน่วงแบบหน่วงจัดเลยตอนเนี้ย
ผมรอจบเนี่ยจะหนีไปเล่นเอเปก
เฮ้ยผมอยากได้อันนี้ ดี วาย คิว ไอ้ตัวนี้ ใช่ถ้าขายแม่งมังกรแต่คือตอนนี้เรา
มันจะจบแล้ว
เราเออเราต้องเอาชนะไง เราต้องเอาชนะ เท่าไหร่สองร้อย ร้อยหน่อยหน่อยร้อยยี่สิบ เออร้อยสิบหก
บอร์ดวัดพลังนี่คือเลิกคุยเลยสบาย
โหแล้วดูแล้วดูบอร์ดเขาดิ
เอาว่ะผมจะได้ไปเล่นเอเปกละ
อ้าว แม่งตายกันหมดเลย
อ่ะได้ไปเล่นแล้วดิอย่างเงี้ย
เอออดฟาร์ม เออโอ้โห